ไปอันอัมพวาคือกันแล้ว บอกตรงไปเลี้ยวขวาพอเลี้ยวไปเลี้ยวไปเห็นแต่ศาลอันเดียวศาลอันเดียวอันเดียว เอ้า สุดอยู่หันบ่มีหยังว่ะ สรุปก็คือได้ถามคนเอาบ่พังบ่พังสิริ ไปบ่ถึกเด้
ไม่บางที ตอนที่เขาทำ Google ใหม่อะทางมันไปได้พอ ระยะหลังมาเขาสร้างนู่นสร้างนี่ไปไม่ได้มันก็เลี้ยวก็อะไรอย่างเงี้ย วันนี้วันอะไร
วันจันทร์
วันจันทร์
บางทีวันเสาร์มา มา แกก็มาเป็นครอบครัวมานอน
จะไปใกล้หรือ
ไปเจอคนดีไง
ไกลแค่ไหน ก็ต้องใส่กันน็อกเพื่อความปลอดภัย
สบายดี เอฟ ซี เบิดทุกคนเนาะ ตอนนี้กำลังเดินทาง ไปเซโปน ทางก็ออกแต่เซโน
ด้วยความที่ว่าเหตุงานแบบว่า ข้ามไป ฝั่งนั่นฝั่งนี่ แบบ <coughs> ขี่มอไซค์ไปรดน้ำต้นไม้เด้
ไปกับป๋าต๋องคือเก่าเนาะ
ต้องได้ขับไปเองเนาะ วันนี้มันบ่แม่นคนบ้านเขาเขาก็เตือน บ่ได้ใส่หมวกกันน็อกใส่หมวกแบบคลุมหน้าเลย <laughs> คิดว่ากันตลก ใส่ก็ใส่เกิบบูทอีกแล้ว
มันน่าจะได้ ขับไป
โอ้ยอย่างนี้เอารถเก๋งขับมาสบาย
มีตึก อืม ไม่ใช่เรา ก็
แต่ถนนโล่งดีเนาะ
ไม่ทางดีด้วยไง
ตอนลงไปวัดมหาโชคตอนนั้นเจอแต่รถบรรทุกทั้งสายเลย
นี่ลงกันน้ำมันมั้งเนี่ย ใช่ไหม
ฉันมันไม่ได้สังเกต
อืม มันสางเขา ปั๊มทั่วอยู่
สางน้ำมันบอก
แม่นสางบ่อนเก็บน้ำมัน
ที่กักน้ำมัน
เนี่ยทำไว้แล้วแกเป็นเที่ยวประเทศไทยนะ
แม่น
โทรหาฉันเลย มึงไหนของประเทศไทยอ่ะ โอ้โหนี่นะรู้จักแทบทุกที่ แต่ใต้ไม่ไปอย่างเดียว ที่แทบทุกที่
สถานที่เที่ยวอัมพวานะ ที่เขาไปดูหิ่งห้อย
หัวหน้า
มาหอดใส่เลย
หืม
จังหวะ
หอดใส่
บรรณาบรรณา
ฮัลโหล
กำลังยอด
โดย
ฮอดบัดนา
โดยก็ยังอยู่บ้านนาอยู่ ยังบ่ทันหอดโรงเรียนซ้ำโดย ไปกลับมาแล้ว จ้าจ้า โดย
ประมาณจักร้อยก็จักร้อยกิโล ประมาณจักหลัก
เอาได้
เซโปน
เดี๋ยวหาอ่านป้ายจังหน่อย
จ้าจ้า
ไปยังน่ะ
อ้าวป้ายรัดมาแล้ว
เอา
โบ เคยไปเนาะอ่านเอาป้าย
กะว่า ฮอดบ่ห้าสิบ
สองร้อย
โอ้ สองร้อยกิโลบ่
แม่
ไกลพอสมควรเนาะ
สองร้อยกิโล
นี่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 
เนี่ย
พลานนี่
ผมดูไม่เป็นเลย
สามสิบเก้า
แนมเบิ่งได้อยู่แต่
สามสิบเก้าลักบ่
หาเบิ่งบ่เป็นว่า
สามสิบเก้าลักปลาลงมาพี่อ่ะพี่เจนอน
แนวใด อ๋อตัว
มันกัน
คิดว่าสิห้าสิบหลักบ่แม่นเนาะ
เคยขี่รถจักรไปเอ็นว่า
ประมาณร้อยสองร้อยหลักเนาะเพื่อสิฮอด
แม่สองร้อยกว่าถ้าเจ็บปวดประมาณสองร้อยกว่า
ความตั้งใจป่าไกลมากวันนี้
มันก็ห้องลงไปบักเซมเนาะ
ครั้งแรก ครั้งแรกที่จะได้ไป เมืองพีนเทโปนพะลานบ่
พลานก่อน
พลานใกล้กับหมู่แล้ว นี่แหละ
พะลาน
ร้อย
พลานเลยลงหินไปนี้
ร้อยสองกิโลเนี่ย ฮอดเมืองพีนเนี่ยร้อยสองกิโล
อืม
ก็บ่ไกลเนาะ
สองร้อย
ร้อยกับสองกิโล
อืม
เส้นทางดีก็บ่ไกล
แหม
ไปจากเนี้ยไปร้อยละสองโล
ฮอดเซโปนแล้วมีหยังอีกบัดนี้ขึ้นไปหัน
โดย
อืม ชายแดนแล้วป่ะเนี่ย
ชายแดนบ่นะ
บ่ได้แม่นบ่ได้แม่นเส้นนี้บ่เมืองพีนเมืองนอง
เจ้าเคยไปปะ เจ้าเคยไปปะ อันเมืองเช่นนี้ละเมืองพีนเมืองนองกัน เจ้าเคยไปปะ
ไปฮอดเซโปนก่อนแม่นบ่
เซโปนเซโปนนะ บ่ฮอดแต่เมืองพีนมา เออ แต่มันเป็นชายแดนเวียดครับ เซโปน เมืองน้องก็ไปทางนี้แหละ
เคยแต่ได้ยิน
บัดขากลับหนีไวๆเลย
แม่แล้วเขาจุดหมายได้ขากลับ
ที่จริงก็ เขาขับมันส่ำเก่าแต่ว่า
แบบเฮาชินกับเส้นทางเลยเด้
ไวคือว่าไว คือสิแม่น
ตอนไปเลยแบบคือเพิ่นว่าเนาะต้นไม้ถามทางว่ะ
อืม
กับด้วยที่ว่าเส้นทางที่เฮาบ่เคยไปเนาะเฮาก็รอแบบว่า
แม่รุ่นอีกนะ
อยู่ไสเด้ว่าฮอด สิฮอดถึงบ่ได้ ทางแหวนาทราย ทางแหวงนาทราย
มันก็ฮอดทางแม่นาซายติ
เว้ยยังอยู่บ้านนานู่น
บ่แม่นข่อยเว้า
ฮะ
ยังบ่ได้ฮอดดงเห็นที่ว่า
ข่อยเว้าผู้เดียวข่อยเว้าว่าจุดที่เขาให้
อ๋อ บ่
คือบ่ให้เขาจงอันนั้นมาโลเคชั่นมาเลย
ขึ้นรถ
ทางแวนาซ้ายดงเห็นบ่
เขาก็อยู่แคมทางละมั้ง อยู่แคมทางยางแบบนี้ละมั้ง
โอ้ ประเทศเราก็เปิด จี พี เอส ได้เหรอ
ได้
ได้
โอ้ยอย่างนั้นเปิด จี พี เอส ดูเลย ว่าอยู่ตรงไหนตรงไหน
แชร์ตำแหน่งให้คันให้เขาอยู่
อ่า
หมองนั่นเขาส่งมาได้
แชร์ location มาเด้อว่าเจ้าอยู่จุดใด
พาไปเข้าป่า
นี่
เออ
ไปเรื่อย
จุดที่จะขึ้นรถ
อิตาลีมากก็ไม่ได้ หายแม่งพาผมเข้าป่ากระโพดเนี่ย
ถ้าไม่เชื่อถามทำไมหัวอะไร
เอ้า
ยังก็
ตอนนั้นผมไป
สิลงเหวยังว่าเรียกคน
ปากกระดิ่งเนี่ย แม่งพาผมเข้าไปในไร่อ้อยเนี่ย ไปปากกระดิ่งเนี่ย
โอ้
โนไปอันอัมพวาคือกันแล้ว บอก ตรงไปเลี้ยวขวาพอเลี้ยวไปเลี้ยวไปเห็นแต่ศาลอันเดียวศาล อันเดียวอันเดียว เอ้า สุดอยู่หันบ่มีหยังว่ะ สรุปก็คือได้ถามคนเอาบ่พังบ่พังสิริ ไปบ่ถึกเด้
ไม่บางที ตอนที่เขาทำ Google ใหม่อ่ะทางมันไปได้พอ ระยะหลังมาเขาสร้างนู่นสร้างนี่ไปไม่ได้มันก็เลี้ยวก็อะไรอย่างเงี้ย
แต่สิบเก้าลักดงเห็นนี่สิบเก้าลัก ฮอดดงเห็น
ไปในที่ที่บ่เคยไป แต่แบบว่ารุ่น
บ้านทงว่า
บัตรลงหนึ่งกิโล
ว่าบ้านทุ่งเนาะเข้าไป ถึงเป็น
วันนี้วันอะไร
วันจันทร์
วันจันทร์
บางทีวันเสาร์มา มา แกก็มาเป็นครอบครัวมานอนที่โรงแรมนี่เที่ยว
วันอะไรนะ
วันเสาร์
วันเสาร์ แสดงว่าป๋าใกล้จะกลับแล้วเหรอ
ก็กลับประมาณวัน ที่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
คือวันเสาร์สิกลับขึ้นมาเส้นทางนี้อีก
อืม
บ้านนากุดกระโซก เรียวนี่บ่
วันนะ
นี่แหละนี่แหละ
พูดเลย
ไม่ใช่นะป๋าไม่ใช่ไม่ใช่ ตรงไป
ไปบอกป๋าป๋าก็นึกว่าเลี้ยวนี้
ใช่
ก็บอกอ่ะเดี๋ยวนี้ก็เราก็เอา
พูดถึงงานมีน้องน้องสาวมามีแฟนอยู่บ้านนากุดกระโซกนะ
อ๋อ
เออ
เอาให้ดีๆนะ
แล้วพูดไม่จบนักที
กุดกระโซกเรียวนี่เรียวนี่สิ
เออยังไม่ทันฮอดดงเห็นเนาะ
ยังฮักฮอดบ้านนา
เคยไปแต่ เคยไปแต่ดงเห็น
อันนี้เขาเรียกดงหินเหรอ
ดงเห็นยังบ่ฮอดป่าข้างหน้า ประมาณอีกสิบกว่ากิโล
แก แกมาถ่ายทำถึงนี่เลยเหรอ
เคยมาแบบธุระอื่นนั่นแหละแบบโมเมนต์มาถ่ายคลิป
เปล่า หนู
คิดว่ามาถ่าย
แต่ก่อนหนูมาเคยมาขายแวนที่ว่าที่เขาเคลือบ
หนูมาเรียน
ที่เอิ้นว่าอย่างว่าแวนสเตนเลสนั่นนะ ปัดเอานั่นตี รอบแรกนี่ ไปฮอดเมืองส้นว่าไปกลับรถบินนอกว่า
มามาเรียนอ่ะวันแรก
ตลาด
ไกลๆแฮะ
แบบว่าไปฮอดใส่กันไปฮอดใส่นอนหันนะ
หัวเกือบ หัวเกือบระเบิด พอผ่านไปสองสามเดือนบ่อยากกลับ
คำใส่นอนหันว่าสิฮะไปฮอดใส่นอนหันบ่ไป
แม่น เราคิดว่า แบบข้ามใส่นอนหัน
เออ
เอาโมไซค์ไปอ่ะ
ไปนอนบ้านพักอยู่ที่อันชลบุรี
โอเค ออกไปออกไป
รถบ่ได้อัน
ประเทศลาวเนี่ยนะ
บ่ได้พักผ่อนมาเนาะ
ไม่ประเทศลาวเนี่ยนะ
มือเต็มเลย
ใช่ รถกับรถเว็บเป็นราคันนั้น
เนี่ยที่ผมมาเที่ยวเที่ยวเนี่ยนะ แล้วไอ้ท่าแขกอ่ะเป็นตลาดใหญ่ที่สุด
เอา
ใหญ่เขาว่า มันเป็นเมืองหลวงเหรอ
โอเค
มันกับบ่แม่นเมืองหลวง
ไหนฮอดวะ อ่า
แค่ดูได้
เมืองหลวงเมืองมรดกโลก
เผื่อฮอด
อยู่ในห้องแอร์เยอะเนาะ
เป็น
อืม
หลวงพระบางบ่
ใช่
อยู่ไส
อยู่ไส
ใช่หลวงพระบาง
เมือง มรดกโลก
แม่นแม่นน นครหลวงนะ
ไม่พูดถึงว่าตลาดเนี่ยคือตลาดท่าแขกผมว่าใหญ่กว่าเขานะ
หนูบ่เคยไปจักเทื่อตลาดทาเก
เออคือ
ด้วยความที่ว่าจักว่าฟังนั่นกับมีบ่ติดกันบ่กับ ตลาดทาเก
ตลาดใหญ่เนี่ยแล้วเจริญ
ยังบ่เคยไป
ผมดูที่ผมผ่านมา
มุ่งหน้า สู่เซโปนเนาะทุกคนเอ้ย
เจริญ
บ่รู้ว่าสิฮอดตอนจักโมง ฮอดตอนใดก็สิอัปเดตให้เบิ่ง
ตลาดนั่นกะ
ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างกลาง
เคยจะไปตลาดแถวสวรรค์
<coughs> สิไป ดงเห็นอยู่เนาะ
เอาตรงๆข่อยยังสับสนอยู่เลยข่อยยังไม่จักเลยว่าตลาดใดเป็นตลาดสามัคคีไส้ตลาดอะไรเป็นตลาดที่เฮาข้ามมาแต่ภาคนั้นแล้วเฮาเลาะ
สวรรค์ชัย
สวรรค์ไส้
อยู่สวรรค์นี่เหรอวะ
แม่น
สวรรค์ชัยตัวใกล้แคมป์ของอ่ะ
แต่สามัคคีไส้ได้ไหม
อ่ะโอเคเนาะเดี๋ยวไปฮอดจุดใดจุดหนึ่ง
ที่เส้นอันหนึ่ง ทางลงหลักสาม
จะอัปเดตให้เอฟ
เออแสดงว่าข่อยบ่เคยไปสามัคคีไส้
ซี ได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะทุกคนเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
แม่นมัน น้อยๆนะสมัคคีชัยฮะ
เพื่อเป็นกำลังแรงใจ
ข่อยเคยไปที่ว่ามันมีห่างทองอยู่ทางเทิงอะนะ
ให้การไปทำบุญของเราในครั้งนี้เนาะ
เออสวรรค์ชัยนะตลาดตลาดใหญ่กูมูนั่นนะ
นั่นแหละ ก็สับสนว่า แต่ละเทื่อไปบ่ได้เบิ่งปงเบิ่งป้ายว่าตลาด
ของที่ป๋าเตรียมไปเนาะ
สามัคคีชัยมันน้อยๆนะ
โอเคสำหรับคลิปนี้ทางสาวเปียกเองก็สิได้ขอ
เป็นตลาดขายผักแบบตลาด แรงบ้านเฮานี่แหละ
จบคลิปไว้ก่อนเนาะก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดี